ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแบบว่าโชว์ ก็แบบ อีกสักแป๊บนึงก็จะ ให้มาครับให้ดูนะครับแต่คือแบบมันเกิดอาการแหลกเลยไม่อยากแคสให้ดูเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ เร็วๆนี้ก็อาจจะแคสมาครับให้ดูนะครับ ไม่แหลกละดูก็ไม่แหลกละ โอ้ไม่แหลกไม่หลายไม่แหลก แค่มาโชว์บ้านให้ดูแค่นั้นเอง โชว์บ้าน เพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันเลยนะ ก็คือบิวอื่นมันแหลกหมดเลยแต่ตรงนี้ไม่ค่อยแหลกนะ พอรีวิวได้ แล้วผมจะโชว์สิ่งมหัศจรรย์ให้ดูครับ อยู่ไหนวะ สิ่งมหัศจรรย์ที่คนเห็นแล้วต้องอึ้ง อ้าวอยู่ไหนวะ นี่ครับ ซอมบี้นั่งเรือ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ แล้วมันไปนั่งทำไมอ่ะแค่นั้นแหละ ก็เนี่ยครับ เรื่องแปลกๆนะครับมันเยอะ เดี๋ยวรอสักตัวเต็มออกมาผมถึงจะแค่ได้ดูนะครับโอเคครับแค่นี้แหละครับ